สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเทฟเฟอร์เกมเมอร์นะวันนี้ผมจะมาเข้ากันดั้มนะ ซึ่งตอนนี้กันดั้มเขาได้แจกฮีโร่ตัวนี้นะคอร์สโฟนในกันดั้มคูณ2 custom มา วิธีรับนะครับให้เข้ามาตรง salary ครับแล้วก็มาที่ของขวัญนะแล้วก็กดรับตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับตอนแรกครับ ต้องทำช่องให้ว่างนะครับถึงจะรับได้ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ผมก็มาแนะนำ การรับกันดั้มแค่นี้ครับ ส่วนผมก็ไม่ได้โหดเลยฝีมือเฉยๆถ้าเจอผมก็ ทักเข้ามาเล่นกันได้ครับขอบคุณครับ ครับก็กลับมาพบกับผมนะตอนแรกผมก็พูดอธิบายผิดนะ ซึ่ง กันดั้มตัวนี้เขาให้รับได้แค่เฉพาะผมว่า เท่าที่เดานี่ก็น่าจะไม่น่าเกินวันพรุ่งนี้อะพรุ่งนี้ภายในตอนเช้าหรือเปล่าเดี๋ยวผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมขอลองเช็คข้อมูลก่อนนะ ครับก็ไม่มีครับเท่าที่ผมเดาว่า น่าจะพรุ่งนี้ครับ ไม่น่าจะไม่เกินปีใหม่อะแต่ถ้าคนที่รับ คืนนี้หรือพรุ่งนี้ได้ก็รีบรับเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็นะเขาอุตส่าห์แจกฟรี ก็รับไปครับไม่เป็นไรหรอก อย่างทุกที่เราต้องมาซื้อเนี่ย แต่วันนี้มันแค่เอสด้วยแต่นี่เขาให้เราฟรี ก็ดีแล้วล่ะครับ ไว้วันนี้ก็ให้ทุกคนรีบเข้าเปิดคอมแล้ว เข้ามาซื้อเลยนะ ก็ผมเทฟเฟอร์เกมเมอร์ได้ทุกเมื่อครับ ครับ สวัสดีครับ